สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของเอ่อ ค่ายเยาวชนเอโก้ไทยรักป่านะครับ รุ่น สามสิบหก ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันมาเลยตั้งแต่วันแรก วันแรกที่มาถึงก็ถึงที่หัวลำโพงครับ ผมก็มาเป็นคนที่สองครับ คนแรกก็น่าจะเป็นไอซ์ครับ มาคนแรก ก็ เราก็ไม่รู้จักกันเลยครับ เพื่อนๆที่ที่ที่นี่ เราไม่ได้สนิทกัน เราไม่เคยรู้จักกันมาแต่ก่อน ยกเว้นบางคนที่ผมก็พอรู้จักบ้างครับ แต่ว่าพอเราอยู่ค่ายไปประมาณแบบ เออ หลาย หลายวันเนี่ย มันไม่ถึงหลายวันหรอก มันเป็นแบบประมาณยังไงเดีย คือ เออ แค่สองสามวันอะ ไม่น่าเชื่อว่าค่ายเนี่ยมันจะทำให้ผมแบบ เฮ้ย คนนี้เราเราไม่เคยรู้จักแน่เหรอ ทำไมเราสนิทกับเขาได้ขนาดนี้ เออ มันก็ ดีมากอะ แบบ ไม่เคย เออ ไม่ ไม่เคยมีค่ายไหนที่ทำให้ผมแบบรักเพื่อนขนาดเนี้ย เออ ค่ายที่ผมไปก็มันเป็นค่ายแบบแต่ละคนก็ต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่มีอะไรอะ แต่ค่ายนี้คือ เออ สอนให้ทุกคนแบบช่วยเหลือกัน คือแบบวัน วันเนี้ยวันสุดท้ายเนี่ย อยู่ในป่า เออ ผมโดน ผมโดนต่อต่อย เออ ยอมรับตรงๆเว้ย แม่ง โคตรเจ็บอะ แต่ว่าแบบ เฮ้ย เราต้อง เราต้องให้ ให้จบ เออ ไม่ ไม่อยากเป็นภาระเพื่อนเว้ย แบบ เออ ต้องช่วยเหลือทุกคนอะ อืม แล้วมันก็ เราก็ไม่ไหวจริงๆ พอถึงค่ายปุ๊บเราก็ต้องไปโรงพยาบาล ที่จอมทอง คือวันเนี้ยเป็นวันแบบรอบกองไฟด้วย คือเราไม่อยาก คือเขาบอกให้เราเป็นเล่นเว้ย แต่ อืม คือเราไม่ไหวจริงๆ คือเราต้องไปโรงพยาบาลอะ คือร้องไห้มาก ร้องไห้แบบ เออ ทำไมวะ ทำไมเราต้องป่วย ทำไม เออ ถ้าเราไม่โดนต่อยเราก็คงช่วยเหลือเพื่อนได้มากกว่าเนี้ย มันอารมณ์แบบ ยังไงอะ อยู่ดีก็ร้องไห้อะ เออ คือวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายอยู่เพื่อนๆนะ เพราะว่าเออมีความสุขมาก จริงๆ ที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ ผมอยู่ สีเขียวนกปีกินปีหางหางยาวเขียว ก็เออเพื่อนกลุ่มอื่นเราผมก็ไม่ค่อยสนิทมากแต่ เราก็รู้จักกันเกือบหมดค่าย เออ แต่แบบ ในกลุ่มนกกินปีเนี่ย ผมกับมินเนี่ย เออ ก็รู้จักมาก่อน เออ ระดับหนึ่ง แต่ว่าคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักเลย แต่ว่าแบบ เออ ลึกๆแบบ ไงอะ เขาคือคนสำคัญที่เราต้องดูแลเขาตลอดอะ ถึงร่างกายเราไม่ไหวเราต้องดูแลเขาอะ เออวันนี้ บางครั้งเวลาผมอยู่ในป่าเงี้ยเออที่ผมไม่ไม่ได้ช่วยเออ ก็ยอมรับตรงๆเลยว่าความเห็นแก่ตัวเราก็มีบ้าง แต่แบบ เราก็ต้องช่วยจริงๆอ่ะ เออ แต่ว่า เพื่อนไอมอนเงี้ยบอกว่าเฮ้ยมึงช่วยดูผู้หญิงหน่อยดิคืออยากช่วยเว้ยแต่ แต่คือเรายังไม่มีหลักเออถ้าเราช่วยตกทั้งคู่เจ็บกว่าเดิมอีก เออไม่อยากช่วยเหมือนกัน เราหาหลักดีๆค่อยนี่ แล้วก็วันนี้ผมเจ็บก็ ขอโทษแล้วกันที่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมาก คือมันปวดปวดปวดจริงๆ คือแขนมันไม่มีแรงข้างเนี่ยเออ รู้สึกแย่ อยู่ในป่าแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราช่วยเพื่อนไม่ได้วะ เราก็มาพร้อมกันอ่ะเออแต่เราช่วยใครไม่ได้เลยอ่ะ เออ เราก็ทำได้ดีสุดแค่แบกเต็นท์แบกไฟชีตมา ที่ค่าย เออ พอกลับมาถึงตอนรอบกองไฟพอดีก็ พอเราไปนั่งกับเพื่อนๆด้วย น้ำตาโคตรไหลจะไหลมากแบบเพื่อนถามว่า มินถามว่าเอ้ยเป็นไรเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยเราคิดว่าเขาจะว่าเราเว้ยว่า เฮ้ย อะไรวะทำไมแบบไม่มาทำหน้าที่แสดงเออ เห็นเขา เป็นห่วงก็ อะไรวะ มัน อธิบายไม่ถูกอ่ะ แล้วก็ คือ คิดคิดถึงบ้านไหมคิดถึงคนที่บ้านหรือใครที่จังหวัดปราจีนบุรีสักคนหนึ่งเนี่ย ก็บอกตรงๆว่าคิดถึงแบบเออก็คิดถึงมากนะ แต่ว่าความคิดถึงนั้นน่ะมันยังไงอะ คือเราต้องหยุดไว้ก่อนอะถ้าเรามัวแต่คิดถึงพวกนั้นเพื่อนเราที่เดินในป่าก็อันตรายเออ ก็ขอโทษ ขอโทษที่ไม่ได้คิดถึง อืม พรุ่งนี้ก็ กลับแล้วกลับถึงปราจีน ก็นะ มัน เป็นอะไรที่ซึ้งว่ะ โดยเฉพาะตอนผูกแขนเนี่ย พี่อาร์ตไม่รู้จะเรียกถูกหรือเปล่านะพี่อาร์ต คงถูกละคงไม่เนียนมาหลอกเราหรอก มั้ง เออมันก็ยังไงอะเฮ้ยดีว่ะ เขาพูดแบบเราน้ำตาไหลแบบเฮ้ยเราช่วยคนแต่เราป่วยอย่างเงี้ยเออ ก็ สรุปสั้น เลยแล้วกันว่า ขอบคุณค่ายนี้มาก ค่ายโคค่ายเอโก้อืม เอโก้ตารักป่ารุ่นสามหกให้ผมได้เพื่อนที่ไม่คิดว่าจะมีมา หวังว่าเพื่อนๆเราคงได้ติดต่อเพื่อนๆทุกคน เราคงไม่จากกันไปไหนใช่ไหม เราคงได้เจอกันอีกเมื่อจบค่ายไปก็ เฮ้ยหามีมีตติ้งหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรก็ได้เราก็จะพยายามสมัครมานะ ก็เออ อาจจะไม่ใช่ปีหน้าหรือปีอะไรที่เราจะสมัครแต่ว่าเราจะสมัครมาให้ได้อะ คือ เออไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละ บาย